การที่เรามีนายกรัฐมนตรีเป็นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่งเป็นทหารถือว่าเป็นเผด็จการไหม เป็นไหมครับ เป็นไหม เพราะคนไหนตอบว่าไม่เป็นครับ มีคนเดียวที่ตอบว่าไม่เป็น ให้รางวัลก่อน เดี๋ยวจะอธิบายเพราะอะไรนะครับ ระบอบประชาธิปไตยกับเผด็จการสาระสำคัญที่ต่างกันคือหนึ่ง ผู้ปกครองได้อำนาจมาอย่างไร ถ้ามีการเลือกตั้งโดยประชาชนมา ถือว่าไม่เป็นเผด็จการนะครับ นายกประยุทธ์ จันทร์โอชาแม้จะเป็นทหาร แต่ก็ผ่านการเลือกตั้งโดยรัฐธรรมนูญปี 60 นะครับ องค์ประกอบข้อนี้ชี้ชัดได้ว่าไม่เป็นเผด็จการ 2 การใช้อำนาจใช้อย่างไร ทำไมถึงไม่เป็นเผด็จการนะครับ ถ้าเผด็จการนี่คือคนเดียวใช้อำนาจเบ็ดเสร็จ ไม่มีใครตรวจสอบได้ทั้งสิ้น ออกกฎหมายเอง บริหารประเทศเอง ใช้บังคับกฎหมายเอง แล้วก็ตัดสินเองยังได้เลยนะครับ แต่เมืองไทยของเรานะครับ มีฝ่ายบริหารคือท่านนายก มีฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งเป็นรัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎร และก็วุฒิสภาคอยตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจ มีองค์กรตุลาการคอยตัดสินวินิจฉัยชี้ขาด มีการแบ่งแยกอำนาจ จึงสรุปในที่นี้ได้ว่า การถึงแม้นายกจะเป็นทหาร แต่ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย แล้วที่สำคัญคืออันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามที่ท่านวิทยากรได้บรรยายไปก่อนหน้านี้ โอเคไหมครับ?